สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาบอกข้อห้ามนะครับ เมื่อข้าวใบแดงใบไหม้ ที่เกิดจากเชื้อราและแบคทีเรียเข้าทำลายในนาข้าวนะครับ ข้อห้ามจะมีดังนี้นะครับ ข้อที่ 1 นะครับ เมื่อข้าวใบแดงใบไหม้ที่เกิดขึ้นจากเชื้อราและแบคทีเรียเข้าทำลายนะครับ ห้ามใส่ยูเรียนะครับ เพราะว่า ยูเรียจะไปกระตุ้นให้โรคพืช ระบาดหนักรุนแรงมากกว่าเก่านะครับ ข้อที่ 2 นะครับ ห้ามพ่นปุ๋ยเกล็ดทางใบนะครับ เพราะว่าจะไปกระตุ้นให้ เชื้อราและแบคทีเรีย ระบาดรุนแรงขึ้นกว่าเก่านะครับ ต่อมาข้อที่ 3 นะครับ ห้ามพ่นบำรุงทางใบนะครับ เมื่อข้าวของท่าน ใบไหม้ใบแดงที่เกิดขึ้นจากเชื้อรา และแบคทีเรียเข้าทำลาย ต้นข้าวของท่านนะครับ ในนาข้าวนะครับ ให้ท่านงด 3 ข้อที่ผมกล่าวมาข้างต้นนี้นะครับ เพราะว่าจะไปกระตุ้นให้โรคพืช รุนแรงกว่าเดิมนะครับ เฮ็ดให้ข้าวของท่านเสียหาย ผลผลิตของข้าวลดลงนะครับ ก็เป็นเพียงเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ นำไปปฏิบัติ ใช้กันได้นะครับ ในนาข้าวนะครับ